วันนี้วันอาทิตย์ครับ ว่างๆ ไม่ได้ทำงานอะไร เราก็จะไป ขับ Doordash ส่งอาหารกัน วันนี้ก็เพิ่งเปิดแอปเลยอ่ะ เปิดปุ๊บก็เด้งเข้ามาเลยเป็นของที่ Sonic ไม่รู้ว่าจะไปรับอะไรก็อยู่ไม่ไกลจาก บ้านที่เราอาศัยอยู่ ก็ขับรถประมาณสักไม่ถึงสองนาทีสามนาทีก็ถึงละ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ ออเดอร์แรกจะเป็นอะไร Sonic ครับ Sonic เราก็ ขับเข้าไปครับไปช่องที่สั่งออเดอร์ปกติแหละ แต่ช่องมันจะแคบๆหน่อยนะ จอดรถก็ต้องใช้ฝีมือนิดนึง เอาแบบว่าไม่ต้องเปิดประตูเลย ให้มันชิดขอบมาให้สุดเดี๋ยว ถึงไหมถึงไหม เรามาดูมาถึงแล้วเราก็กดกดที่แอป กดที่แอป แล้วก็นี่ครับ arrival ดูชื่อชื่อลูกค้า แล้วชื่อลูกค้าแล้วเราก็แจ้งเข้าไปชื่อ เอมี่ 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 ถึงไหม อึ๊บ ขับบนอีก
Can I pick order, please?
Hi, I'm Doordash. I will pick up uh pick up order customer name Amy.
Yeah, I'll move it over.
เราก็แจ้งชื่อเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาส่งให้ เขาบอกว่าให้วางไว้หน้าประตูครับ แล้วก็ไม่ต้องเคาะประตูด้วย โอเคไม่มีปัญหา เปิดอ่านแล้วเราก็รอออเดอร์ มาครับ Doordash ก็ ร้านเนี่ย อ่า Sonic เป็นร้านที่สะดวกที่สุดคือ เราไม่ต้องลงจากรถแล้วเราก็นั่งรอได้เลย เราก็นั่งรอตรงนี้เดี๋ยวพนักงานเขาจะเอาของมาเสิร์ฟให้ สิ shake เป็นน้ำแก้วเดียว น้ำแก้วเดียวเป็น shake วานิลา แก้วเล็กด้วย แล้วก็ mix ใส่โอริโอคุกกี้ ราคาเท่าไหร่ ราคา มาดูที่ shake ฮะ แก้วหนึ่งสามสามเหรียญกว่า สี่เหรียญ สี่เหรียญจุดเก้าเซน ดูค่าส่งอีก แล้วก็ ค่าทิป ของคนขับ Doordash อีก มาแล้วครับ มาแล้วแค่เล็กๆเดอเอมี่
Hello. Here you go. Yes. Here you go. Would you like your receipt?
Yes.
All right. There you, there you go.
Thank you.
Thank you.
นี่เป็นอย่างนี้นี่ เป็นอย่างนี้ข้างในเป็นอย่างนี้นี่ แก้วเดียวครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ มากดที่ มากดที่ start นี่ pick up แล้วเรียบร้อย ก็ verify ปั๊บ เราก็ต้องถ่ายรูปให้ลูกค้าด้วย ถ่ายรูปไปดู อืม อุ๊ย ไม่เอา เอาใหม่ มันติดเข็มกลัด ติดเข็มกลัด ดูไม่ดี ถ่ายแบบไม่เห็นอะไรเลย เนียนๆ ไปแล้วเราก็กดนี่ครับ direction ไปเลย มันขึ้น จี พี เอส แล้วขับตาม จี พี เอส ไป ไป ไปส่งร้านลูกค้ากัน ของผมนี่ก็ถือว่าโชคดีหน่อยครับ บ้านอยู่ใกล้ๆเส้นเมนหลัก ขับรถออกมาสามนาทีก็มาเจอทั้งหมดเลย มันอยู่โซนนี้ปึ๊ดเลยทั้ง อ่า Taco Bell Sonic Arby's Wendy's McDonald's เออ บางคนก็เรียกแมคโดนัลล์นะ หรือแมคโดนัลล์ มันเรียกยังไงเนี่ย ใครช่ำชองภาษาอังกฤษบอกที แต่เห็นเด็กเด็กๆเขาก็เรียกกันแมคโดนัลล์นะอ่า แล้วก็เลยไปก็จะเป็น Applebee's นะครับ แล้วก็บีอุ้ยหลายร้านอยู่แถวเนี้ยทั้งหมดเลย เราได้เปรียบคือเราไม่ต้อง ส่งงานเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องไปนี่ฮะไปนั่งรอในรถให้มันเมื่อย เหมือนอย่างพวกพี่ๆไรเดอร์ที่อยู่ประเทศไทยอ่ะ เวลาเขาส่งงานเสร็จเขาจะไปนั่งรอกันในห้างห้างสรรพสินค้าเลยในห้างอย่างผมเจอบ่อยที่เซ็นทรัลเขาก็นั่งรอกันเป็นกลุ่มเลย แต่เรากลับไปรอที่บ้านได้นอนยืดเล่นสบายๆพอแอปดังแล้วเราก็ขับรถออกมาแป๊บเดียว เมืองนี้แคบๆขับรถแค่ไม่เกินสิบห้านาทีก็ครบเมืองแล้ว Great Bend Kansas ครับที่ America นี่ตรงนี้ก็เป็น hall ครับอาทิตย์ที่แล้วมีงานโชว์ปืนที่นี่ผมก็มาดูงานโชว์ปืน แต่ไม่อยากเอาถ่ายลงโซเชียลเพราะว่าเดี๋ยว เอ ไอ มันจับได้ว่าเรา ชอบความรุนแรงอุ๊ยเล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 ย เลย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 ทางเข้า เข้าไหนวะเนี่ยเลยทางเข้าแล้วก็มาเข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้แล้วอ้อมหลังเอาเลยทางเข้าแล้ว เรามาเข้าร้านอาหารไปอ้อมเส้นข้างหลังร้านอาหารเราก็ได้ ร้านนี้เรามารับบ่อยครับร้านซ้ายมือเป็นร้านเพจ ร้านอาหารฝรั่ง เดี๋ยว ขอมองทางก่อนพอโฟกัสทางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลยทางเลย ของมันคือบางบ้านไม่มีบ้านเลขที่สิเราก็ต้องมากดดูตรงนี้ครับ ดูก่อนหน้าข้อมูลก่อนหน้าคือตรงนี้เราก็มองดู บ้านมันคล้ายๆกันตรงนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเราก็เดินออกไปตรงนู้นนะครับไปส่งตรงนู้น ผมว่าน่าจะใช่แหละหลังนี้แหละ ไป ขึ้นมาปั๊บก็มีมาต่อเลยครับ แมคโดนัลล์ เรากด accept ไป ไปแมคโดนัลล์ต่อแล้วครับ ไป ลุย ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านแมคโดนัลล์แล้ว เราก็กดนี่เลย exit เนี่ยไปก่อน แล้วก็กด มาถึงร้าน มันขึ้นชื่อ แต่ของที่แมคโดนัลล์เนี่ยข้อเสียคือมันจะไม่โชว์ชื่อใน ถุงของลูกค้า จะขึ้นเป็น order number แทน เราก็ต้องดู order number เนี่ย ที่อยู่ตรงชั้นวางของของพวกไรเดอร์ครับ ที่ pick up ไปเดี๋ยวไปดูว่า โอ้เก้ารายการเลย ดีดีแสดงว่าทิปเยอะหน่อย ของแมคโดนัลล์จะดีหน่อยครับ ถุงก็จะจะมาบรรจุมาให้เลยเสร็จเลยทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารได้อยู่ในถุงเลยอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราก็มาดูกันที่แอป มาดูกันที่แอปครับ นี่ เราก็กดเลยครับ direction แล้วก็ดูก่อนว่า มันไปทางไหน โอเค อันนี้ไม่งงออกไปเลี้ยวขวา แล้วก็ตามทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อ๋อ โหไกลอยู่นะ สุดขอบ สุดขอบเมืองเลย โอเค ไป ดูกันว่าจะได้ทิปเท่าไหร่ มาถึงแล้วครับบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด and โอ วัน เดี๋ยวเราก็เดี๋ยว ไปส่ง ไปส่งของ ได้ทั้งหมดสองเหรียญ โอ้โห ของแมคโดนัลล์นี่จะได้น้อยมาก ถ้ากับเท่ากับว่าลูกค้าแทบไม่ได้ให้ ให้ให้ทิปไปเลยนะเนี่ย จริงๆแล้วลูกค้าไม่ได้ให้ทิปเลยมีแต่ของแอปอย่างเดียว แต่ก็ไม่เป็นไร มีสลึงคือมันจะไปครบบาทครับ ทำทำไป อย่าไปคิดมาก เก็บเล็กผสมน้อยไป เดี๋ยวก็ได้เยอะๆเอง ถ้าหมดจะกดเลือกงานก็ ไม่รู้หรอกว่าลูกค้าเจ้าไหนเขาจะให้ทิปเรามากน้อยแค่ไหน นี่ครับข้อได้เปรียบของเราก็คือเห็นจุดสีน้ำเงินนี่ไหมครับเล็กๆเนี่ยอันนี้คือบ้านเรานะครับแล้วก็เส้นสีเหลืองนี่คือเส้นเมนหลักเลยพวกร้านอาหาร ที่เป็น ร้านหลักๆเลยก็อยู่เส้นสีเหลืองนี้ทั้งหมดเลย คือเราไม่ต้องไปจอดรถรอข้างนอกเรากลับบ้านรอเลยนอนเล่น ดังเมื่อไหร่ก็ค่อยออกมา นี่นะครับ วันนี้ก็ แหมสองเหรียญละ รวมทั้งหมดเป็นห้าเหรียญ สองออเดอร์แรกตอนเช้า วันนี้เราเปิดถึง ทุ่มครึ่ง ดูซิว่าทั้งหมดจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะ วิ่ง Doordash ที่ America แล้วจะได้เงินเท่าไหร่ครับ ของวันนี้ ข้อดีของการวิ่ง Doordash ที่นี่ คือหนึ่ง มันไม่เบื่อ เพราะว่าวันหยุดอะไม่รู้ทำอะไรก็ไป ไปวิ่งมันก็ได้เป็นรายได้เสริมนะครับสองก็คือรายได้เสริมในการซื้ออาหาร ซื้ออาหารแต่ <coughs> แต่ละอาทิตย์ก็ได้อยู่นะ เฉลี่ยแล้วก็อาทิตย์ละร้อยอะหัก หักค่าใช้จ่ายแฝงก็คือค่าใช้จ่ายแฝงก็จะมีค่า น้ำมันค่าสึกหรอเครื่องยนต์ค่ายางนะครับ เราต้องตีออกมาให้หมด แล้วก็เหลือส่วนหนึ่งเอาไว้ไปจ่าย จ่ายแท็ก ตอนปลายตอนต้นปีนะฮะ ก็เฉลี่ยแล้วค่าแท็กก็ตีไปว่านัก ร้อยสองร้อยแหละ เผื่อๆไว้ไว้จ่ายนะครับ แล้วข้อดีอีกข้อหนึ่งคือเราได้รู้ มุมของเมืองทั้งหมดเลยว่าเออ มันมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะเพราะว่ามาอยู่นี่ครบปีแล้ว เนี่ยเพิ่งจะมาแตกฉานเลยว่าเมืองนี้มันมีอะไรตรงไหนบ้าง แต่ ผมข้องใจเหลือเกินว่าปีที่แล้วเนี่ย หาบ้านเช่าหรืออพาร์ตเมนต์เนี่ยไม่มีเลยเต็มหมดทุกที่แต่พอปีนี้เนี่ยคนย้ายออกจากเมืองนี้เยอะมากทั้งบ้าน ทั้งอพาร์ตเมนต์ คือมีให้เช่าเต็มไปหมดเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาแกล้งผมหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ปวดหลังขับรถมากๆเดี๋ยว เข้าบ้านไป นอนเล่นแป๊บก่อนเปิดแอปรอด้วยถ้าดังเมื่อไหร่ก็ ค่อยออกมาขับต่อ วันนี้เรามา Sonic รอบสองดูครับออเดอร์มันมีอะไรให้น่ากินบ้างดูซิ ที่ Sonic นี่ไม่มีร้านให้นั่งกินนะสั่งจากตรงนี้เรามองปุ๊บแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาพนักงานในมอนิเตอร์ แล้วก็กินในรถหรือจะไปกินที่ไหนก็ได้แล้วแต่ วิธีสั่งก็คือกดปุ่มแดงนี่แหละแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมา คุยกับเรา ครับวันนี้เราก็มาสรุปตัวเลขนะว่าวันอาทิตย์ นี่วันอาทิตย์ครับอยู่ล่างสุดเลยวันที่สิบ เราทำเงินไปได้ทั้งหมดห้าสิบเอ็ดเหรียญกับยี่สิบสองเซนต์ ก็จะมีวันเสาร์เนี่ยเยอะหน่อยได้เก้าสิบ รวมแล้วอาทิตย์นี้นะครับตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันอาทิตย์เนี่ย เราก็ได้ไปทั้งหมดสองร้อยหกสิบห้าจุดแปด <coughs> ทั้งหมด ห้าสิบสอง ออเดอร์เนี่ยให้สองออเดอร์ ก็ อยู่ America ถ้าไม่ขี้เกียจก็หาเงินได้ตลอดครับ คือเวลาว่างเนี่ยเราก็จะปล่อยให้มันทิ้งไปเปล่าๆ บางคนเขาก็ นอนพักผ่อน แต่ผมนี่คือนอนตามที่เวลาเราต้องนอน ที่เหลือเราก็หาเงินนะ ก็ นี่นะครับชีวิต America ปากกัดตีนถีบทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆในการ เขาเรียกว่าอะไรอะ สาธิตการหาเงินด้วยการขับ Doordash ก็คือต้องมีรถและก็มีโทรศัพท์แค่นั้นเอง โอเคครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ คลิปสั้นๆ แล้วก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย เพราะว่า ทำงานสามอย่าง เหนื่อยมาก เวลาแทบไม่ค่อยมีพักผ่อนเลย ก็ เอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอให้งานเข้าที่เข้าทางย้ายรัฐก่อน แล้วจะมีเวลาทำคลิป ชีวิตของคนที่ America มาอยู่ America ต้องทำอะไรบ้าง ให้ให้ได้ชมกันต่อไป คลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณครับ